เวลาเราอยากร้องขออะไรจากใครเนี่ย รู้ไหมว่ามันมีระดับความสุภาพที่เอาไว้ใช้กันหลากหลายแตกต่างกันตามสถานการณ์ด้วย อยากรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันเลย สวัสดีครับทุกคนครูสกอตเองนะครับจากเพจเรียนอังกฤษกับ Poking English นะครับผมวันนี้นะครับครูสกอตจะมาพูดถึงระดับนะฮะความสุภาพในการร้องขอหรือว่าขอร้องกับฝรั่งนะครับทำยังไงให้มันฟังสุภาพมากขึ้นและความสุภาพเนี่ยมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนกับการใช้ภาษาอังกฤษนะครับคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบแน่นอนนะฮะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Poking English ของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆกับพวกเราต่อไปนะฮะในอนาคตนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากเข้าไปกดไลค์เพจ Poking English ด้วยนะครับใน Facebook นะ โอเคฮะ มาเริ่มกันที่ว่าการใช้ความสุภาพในการร้องขอดีกว่านะครับ วันนี้นะฮะครูสกอตจะมาพูดถึง 4 แบบหลักๆนะครับ แต่ว่าโครงสร้างเนี้ยเราจะใช้แค่คำว่า I sit here ก่อนนะฮะ เข้าใจกันตรงกันก่อนนะครับผม I sit here แปลว่านั่งตรงนี้นะครับ ทีนี้ครูสกอตจะเอาคำหนึ่งฮะมาใส่ไว้ข้างหน้าคำว่า I sit here เรามาดูกันดีกว่าว่าคำเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งครับ สุภาพน้อยที่สุดฮะหรือว่าเป็นแบบบ้านๆนะฮะคุยแบบบ้านๆ friendly ฮะเป็นมิตรปกตินะครับ คือคำว่า can ครับ เราใช้ได้ในคำว่า can I sit here can I sit here can I sit here นะฮะขอนั่งตรงนี้ได้ไหมนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะให้มันฟังดูสุภาพมากขึ้นครับ ให้ฟังดูแบบว่าเออมันก็ semi formal นะหรือแบบกึ่งกึ่งทางการฮะ ใช้ว่า could I sit here ก็ได้นะครับ Could I sit here Could I sit here นะฮะ นั่งตรงนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าอยากจะให้สุภาพมากๆเลยฮะ ใช้เป็นคำว่า may I sit here May I sit here จะดูแบบว่าขออนุญาตนั่งตรงนี้นะครับ may นะฮะ จะเหมือนกับว่าขออนุญาตนะฮะ May I sit here ขอนั่งตรงนี้ได้ไหมนะครับ ทีนี้สุดท้ายครับ ถ้าเกิดว่าสมมติว่า เอ้ย เราเห็นของมันของของเขาอะที่แบบเขารกอยู่แล้วหรือว่าอะไรก็ตามอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเราเมื่อยอะฉันอยากจะนั่งตรงเนี้ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะขอแบบว่าการขอของเราเนี่ยมันอาจจะสร้างความลำบากใจให้กับอีกฝ่ายเนี่ย เราใช้คำว่า do you mind นะครับ หรือ would you mind แล้วก็ตามด้วย if ครับ แล้วก็ I sit here นะครับ เป็นคำว่า do you mind if I sit here หรือ would you mind if I sit here นะฮะ do you mind หรือ would you mind นะครับ เพื่อเป็นการบอกว่า เฮ้ยไอสิ่งที่เราร้องขอเนี่ย มันก็อาจจะรบกวนคุณนะ แต่จะว่าอะไรไหมถ้าเกิดฉันจะนั่งตรงนี้นะครับ วิธีการตอบนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะตอบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น can I sit here could I sit here หรือ may I sit here สามารถตอบว่า yes ได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นฮะ do you mind กับ would you mind ถ้าเราตอบว่า yes เมื่อไหร่ จะแปลว่าเราเนี่ยต่อต้านเขานะ ไม่ให้นั่งนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราตอบเป็นคำสั่งง่ายๆครับคือคำว่า not at all นะฮะ not at all หรือ of course not หรือว่าแบบ yeah please sit here ได้หมดเลยนะครับ ใช้แบบนี้แทนนะ เราจะไม่ใช้คำว่า yes นะฮะในการตอบรับของคำว่า do you mind หรือว่า would you mind เด็ดขาดนะ โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ มี 4 ระดับนะฮะ ระดับแบบบ้านๆฮะ can นะครับ ระดับสูงขึ้นมาหน่อย could ครับ ระดับขออนุญาตนะ may ระดับแบบว่าอาจจะคำขอร้องเราอาจจะทำให้เขาลำบากใจเนี่ยใช้คำว่า do you mind หรือ Would you mind แค่นี้เองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทวนนิดนึงนะ เดี๋ยวก็จะได้ความสุภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับความสุภาพหรือว่าเกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษอยากจะให้ครูสกอตทำคลิปแนะนำนะฮะ ก็สามารถบอกมาได้เลยนะฮะในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือว่าจะไปฝากบอกในแฟนเพจของเราก็ได้โดยตรงเลยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ